นะครับให้ทุกคนได้รู้เลยว่าวิธีอาจารย์เปิดเลขเนี่ยในเรื่องของนะครับลอตเตอรี่นะครับวันที่ 17 นะครับมกราคม 2566 เนี่ยผมใช้วิธีไหนผมจะเปิด 5 ใบนะเดี๋ยวผมเอาตัวเลขที่เปิดตอนนี้สดๆแล้วก็นะครับผมจะไปเขียนดวงประจำวันนะครับวันที่ 17 นะครับแล้วก็ได้ไพ่อะไรตัวเลขอะไรนะครับผมเปิดเลยนะครับเสี่ยงกันพร้อมกันเลยนะครับเลขลอตเตอรี่วันที่นะครับ 17 มกราคม 2565 ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Moon นะครับใบที่2ครับได้ไพ่4เหรียญนะครับแล้วก็ใบที่3ครับได้ไพ่10ถ้วยนะครับแล้วก็ไพ่10ดาบอัศวินไม้เท้านะครับ The Moon นี่คือเลข8นะครับแล้วก็4เหรียญนี่คือเลข4นะครับแล้วก็10ถ้วยนี่คือเลข0นะครับแล้วก็นี่ก็คือ1กับ0นะครับเพราะฉะนั้นผมได้เลขที่จะไปเขียนแล้วนะครับแล้วก็เลขเดี๋ยวผมจะแปลงให้นะครับตอนนี้ก็คือมี840นะครับเลขเด่นผมใช้วิธียังไงเลขเด่นผมก็ทำแบบนี้นะครับเลขเด่นในวันที่ 17 นะครับมกราคมผมก็เสี่ยงทายขอให้เป็นเลขที่พาให้เขาร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับเลขอะไรที่เป็นเลขเด่นนะครับได้ไพ่เลข8ครับเพราะฉะนั้นวันที่ 17 นะครับมกราคม 2566 นะครับลอตเตอรี่นะเลขเด่นคือเลข8นะครับนอกนั้นก็8448นะครับ0440นะครับ1001อะไรเงี้ยก็ว่าไปเดี๋ยวผมจะนำไปเขียนนะครับนี่คือเลขวันที่นะครับ17 มกราคม 2566 ลอตเตอรี่เลขนี้ก็จะส่งไทยรัฐนะครับส่งทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมคือสื่อเนี่ยก็ตอนนี้มีไทยรัฐออนไลน์คมชัดลึกออนไลน์นะครับแล้วก็หลายๆนะครับมีบางกอกนะครับบางกอกโค้ดนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ตัวเลขตัวนี้เดี๋ยวผมจะนำไปเขียนดวงประจำวันนะครับยังไงก็นะครับต้องขอฝากนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับไทยรัฐนะครับไทยรัฐ ครับที่ลงหน้านะครับให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมพร้อมกับอาจารย์ดังๆหลายๆท่านเลยนะครับมีอาจารย์คทาชินบัญชรมีคุณหมอไก่มีอาจารย์พินโยนะครับมีคุณหมอจุ๊บนะครับแล้วก็มีอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับทำนายดวงปี 2566 นะครับปีกระต่ายนี้นะครับเป็นยังไงนะครับติดตามได้เข้าไปใน Google ก็ได้เพราะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยออกไปแล้วเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะครับก็ฉบับเช้าก็ทำนายดวงก็มีทำนายทั้งทุกท่านว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับติดตามอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ มาทำนายดวงกันต่อคุณวรนุชแซ่ไหลสวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้มีโชคลาภไหมขอเลขให้คุณด้วยนะคุณวรนุชแซ่ไหลนะครับมาดูนะครับ1 2 แล้วก็ 3 ดูนะ คุณวรนุชแซ่ไหลได้ไพ่อัศวินเหรียญดวงดีครับนี่อัศวินเหรียญขึ้นมาคุณวรนุชแซ่ไหลเนี่ยมักจะมีโชคลาภกับเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนรถจะให้โชคนะครับเลขทะเบียนรถเลขอะไรคุณวรนุชแซ่ไหลนะเขียนเอาไว้ด้วยให้แฟนคลับอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมร่ำรวยมีโชคมีลาภใบที่2 8ดาบแล้วก็ใบที่3คิงดาบนะอัศวินเหรียญเลขทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภนะครับจะประสบความสำเร็จได้นะครับครบรอบ14 ปีเมื่อวานขอคำอวยพรหน่อยนะครับคุณสายทองเข็มทองเนาะความรักใช่ไหมครบรอบ14 ปีก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจะทำสิ่งใดการเงินการทองหรือว่าทุกอย่างให้มีความมั่นคงทุกอย่างมีงานเข้าคุณสายทองเข็มทองนะครับอยู่ที่อำเภอโนนสูงนะครับก็ตำบลใหม่นะครับแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชร้านในแห่งนะครับขอให้มีแต่ความร่ำรวยร้านค้านี้ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าใครไปซื้อของร้านนี้หรือว่าใครนะครับจะไปสักลายมือแล้วติดต่อคุณสายทองเข็มทองได้เลยถ้าอยู่ทางแถบนะครับโนนสูงหรือว่าโคราชเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปสักลายมือคราวที่แล้วก็ไปแล้วนะครับก็ใครที่จะสักลายมือติดต่อคุณตุ่มสายทองเข็มทองเลยในส่วนของโคราชเดี๋ยวอาจารย์จะนะครับไปนะครับสักชุดใหญ่ชุดพิเศษในราคาแบบเรียกว่า 2,999 บาทเท่านั้นนะครับให้เรียกว่าร่ำรวยกันไปเลยนครราชสีมาค่ะนะครับอ๋อนะครับคุณสายทองเข็มทองนะจังหวัดนครราชสีมานะครับผมไปบอกเลย <laughs> แบบพูดอะไรล่ำไปแล้วไปนครศรีธรรมราชหรือว่านครราชสีมาขอโทษนะขอโทษนะถ้าผมพูดผิดหรืออะไรเพราะคุณตุ่มเขาเขียนมานครราชสีมา <laughs> โคราชบ้านเองเนี่ยเปลี่ยนเขาย้ายไปอยู่ใต้ <laughs> ชอบเปลี่ยนชีวิตแบบว่าตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นนะครับคุณเกตลูกพี่ลูกน้องทั้ง3คนจะได้วีซ่าอเมริกาไหมคุณเกตนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 ดูนะครับได้ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นยังไง Temperance เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับใบที่2 Justice เอกสารวีซ่าใบที่3ครับ10ดาบรอนิดนึงนะครับรอสักนิดนึงเขาอาจจะตรวจสอบหรืออะไรต่างๆก็จะประสบความสำเร็จได้ Temperance Justice คือการเปลี่ยนแปลงคุณนานาตมกลางนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมนะครับผู้นี้เป็นบุคคลที่แบบเขาเรียกว่ากตัญญูมากๆเลยนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมก็จะประสบความสำเร็จนานาจะดวงดีไหมปีนี้ค่ะแหมนานานี่ไม่ต้องถามเลย